ลืมรหัสผ่านแอปเป๋าตังสามารถจัดการเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปธนาคารไปดูกันค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้แอปเป๋าตังมานานแล้ว สิ่งที่อยากให้ทำอย่างแรกนั่นก็คือเข้าไปใน Play Store หรือ App Store แล้วก็ search แอปเป๋าตังจากนั้นก็กดอัปเดตเวอร์ชันก่อนค่ะ อย่างที่ สอง ระบบจะมีการส่งรหัส โอ ที พี เข้าไปสำหรับเบอร์ที่เคยลงทะเบียนเป๋าตังเพราะฉะนั้นเตรียมเบอร์โทรศัพท์ให้พร้อมนะคะสำหรับใครที่มีครบทุกข้อแล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการปิด Wi-Fi เป็นอย่างแรกนะคะ สังเกตเราจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ให้เรานะคะทำการปิด Wi-Fi บางคนก็ปัดลง บางคนก็ปัดขึ้นนะคะ จากนั้นแตะหนึ่งครั้งค่ะ เราก็เข้าในส่วนของเมนูเป๋าตังได้เลยค่ะ หลังจากเข้าเมนูเป๋าตังแล้วให้สังเกตด้านซ้ายล่างจะมีคำว่าลืมพินนะคะให้กดตรงนี้ค่ะ ระบบจะมีการแจ้ง โอ ที พี เป็นเลข หก หลักไปทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ อันนี้สังเกตเบอร์มือถือนะคะ จะส่งไปที่ลงท้ายอันนี้เราเอาตัวเลขตรงนี้มากรอกได้เลยค่ะ
ระบบนะคะก็จะให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักค่ะ ตามด้วยรหัสหลังบัตรประชาชน สิบสอง หลัก สำหรับใครที่เป็นตัว โอ นะคะ ให้สังเกตดีๆ สอง หลักแรกเนี่ยจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ สอง ตัวค่ะ ตามด้วยตัวเลข สิบ หลักนั่นเองนะคะ จากนั้นก็ระบุข้อมูลบนบัตรประชาชนค่ะ เป็นชื่อ นามสกุลภาษาไทย แล้วก็วันเดือนปีเกิดค่ะ หลังจากกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มถัดไปได้เลยค่ะ ระบบจะมีการขอความยินยอมนะคะ เราก็สามารถติ๊กความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็เตรียมเพื่อที่จะรอสแกนใบหน้า พยายามหาที่สว่างๆนะคะ จะได้สแกนใบหน้าได้ง่าย โดยให้เอาคางแล้วก็หน้าผากอยู่ภายใต้กรอบสีเขียวค่ะ กดสแกนใบหน้านะคะ หลังจากสแกนใบหน้าผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะให้เราตั้งค่ารหัสพิน ให้เราใส่ตัวเลข หก หลักจำนวน สอง ครั้งด้วยกันค่ะ ไปเริ่มครั้งแรกกันนะคะ ใส่ครั้งที่สองค่ะ หลังจากใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบก็รอยืนยันสักครู่ แล้วก็จะมี notification นะคะ แจ้งผลการยืนยันสำเร็จค่ะ หลังจากที่ยืนยันสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเข้าใช้เป๋าตังตามรหัสใหม่ที่เราตั้งได้เลยค่ะ ระบบจะสอบถามนะคะ ว่าเราจะเปิดใช้การสแกนนิ้วมือไหมนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดใช้งานครั้งหน้าเราจะได้ไม่ลืมรหัสอีกค่ะ แค่นี้เราก็สามารถเข้าใช้แอปเป๋าตังได้แล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบทริคดีๆแบบนี้ และอยากประหยัดเวลาไม่ต้องไปรอคิวที่ธนาคาร กดติดตามคลิปไว้ รับรองครั้งหน้ามีอะไรมาแชร์อีกแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บาย